สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมายำไข่เยี่ยวม้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็ไข่เยี่ยวม้านี่เป็นยำอะไรที่ง่าย ๆนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ จะมีหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็พริกแดง มีต้นหอม แล้วก็ใบตั้งโอ แล้วก็มะนาว น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา จะมีไข่เยี่ยวม้านะคะ ไข่เยี่ยวม้านี่เราเอาไปต้มก่อนนะคะ ถ้าเอาไปต้มแล้วเขาจะไม่ไม่ข้างในจะไม่เละนะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ เส้นด้ายนี่นะคะ เส้นด้ายเอาไว้ตัดไข่เยี่ยวม้านะคะ ทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะตัดไข่เยี่ยวม้านะคะ ดึงให้ตึงๆนะคะ ก็จะได้ นี่ค่ะ ถ้าเราเอาไปต้มก่อนนะคะ ข้าง อ่า ข้างในไข่แดงนะคะ เขาจะไม่ เขาจะไม่เละนะคะ ร่วงไปไหนละ เราผ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเรียงใส่จานนะคะ อันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้านะคะ แต่ข้างในเขาจะออกเป็นอย่างนี้ค่ะ เหมือนกับเขายังไม่สุกนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สุก สุกดิบนะคะ ก็คือเขาไม่ ยังไม่เป็นไข่เยี่ยวม้าดีอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเองเนาะ เราซื้อเขามา จากนั้นเราก็มาหั่นนะ หั่นหอม หอมหัวใหญ่ แล้วก็ซอยพริก ใช้พริกแดงนะคะ สีจะได้สวยๆ จะได้ทำให้อาหารน่ากินนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นตั้งโอนะคะ แล้วก็หั่นไว้เลย เตรียมพร้อมที่จะยำเลยนะคะ ยำไข่เยี่ยวม้าเนี่ยกินกับข้าวสวย หรือว่ากินเป็นกับแกล้ม หรือว่ากินกับข้าวต้มก็ได้นะคะ ได้หลายอย่างเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นมะนาวกันนะคะ เราจะมาปรุงน้ำยำกันเลยนะคะ จะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเอาละลายน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าว เขาก็จะละลายยากนิดนึง จะละลายช้านะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ละลายง่ายหน่อย มันก็ใช้ได้ค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว แต่ว่าน้ำตาลมะพร้าวเขาจะมีความหอมเฉพาะตัวนะคะ แล้วจะละลายง่าย เนี่ยยังจะเป็น ถ้าดูให้ดีนะคะ ในนี้ก็ยังจะเป็นเม็ด เม็ด เม็ด เม็ดเหมือนน้ำตาลทรายอยู่ข้างในเนี้ยใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะบีบ บีบมะนาวนะคะ รสชาตินี่ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ครอบครัวใครครอบครัวมันนะคะ บางบ้านก็ชอบเปรี้ยว บางบ้านก็ชอบเค็มนะคะ บีบมะนาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเราก็เดี๋ยวก็ชิมรสนิดนึงนะคะ น้ำยำในเวลาเราปรุงน้ำยำเนี่ย ชิมนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่ชิมก็เดี๋ยวจะกระโดด เปรี้ยวกระโดดหวานกระโดดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กลมกล่อม อืม อมเปรี้ยวอมหวาน โอเคแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเอาพริกลงนะคะ เอาพริกลงคน ให้เขามี เอาพริกลงคนให้เขามีรสเผ็ดนะคะ ก็จะได้รส เผ็ดเปรี้ยวหวาน นะคะ ตามที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอา หอมใหญ่ลงนะคะ แล้วก็ตั้งโอลง ตั้งโอกับผักชีลงนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำยำ ที่เหลือ เอาโรยหน้าไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำยำเนี่ยนะคะ ราดลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ